นี้เนี่ยดุอย่างนี้เนี่ยจริงใจ <laughs> ไม่มีใครเอาเลย <laughs> ไม่มีใครเอาเลยนี่ฮะเอาไอซ์มาพอดีเลยเอ๊ะแอปแดงได้ยินเสียงไอซ์ไหมเอ่ยไอซ์ลองทักทายหน่อยดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ในทั้ง TikTok นะครับ แล้วก็แอปแดงนะครับ สวัสดีครับ
ต้องขึ้นรูปไอซ์ใช่ไหมในแอปแดงขึ้นรูปไอซ์เหมือน phone in อ่ะไอซ์ไปคุยกับสามีคนที่สองมาใช่ไหม
ใช่ครับ ดร.สุครับ
คือเอาจริงไอซ์เล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงไปเจอดร.สุอะ
คือจริงๆอ่ะไอ้ก็พยายามตาม
ตอนแรกแกไม่ยอมให้ถูกป่ะตอนแรกแกไม่ยอมคุยเลย
ใช่ คือก่อนหน้านี้หลายวันแล้วแหละไอ้ไปเจอเป็นญาติแกคนหนึ่งซึ่ง
อืม
ก็เคยบอกเอาไว้แหละว่าถ้าเกิดว่าแกพร้อมอยากจะเปิดใจหรือพูดคุยยังไงแบบติดต่อหาให้หน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็อยากคุยด้วยอยากจะรู้ว่าคนที่เคยคบกับสีกาคนนี้เขาเป็นยังไงทำไมเขาถึงเลือกคบอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้จริงๆแล้วอ่ะไอ้ก็ลองเข้าไปหาเลยว่าแบบว่าแกพร้อมจะคุยหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าวันนี้ภรรยาของดร.สุอ่ะน่ารักมากคือแบบว่าแกต้อนรับดีมากพอเจอหน้าปุ๊บเนี่ยแกบอกเหมือนแกไม่รู้ดีใจป่ะคิดเองนะแต่ว่าแกเหมือนแบบเหมือนดีใจที่เจอนักข่าวอ่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม
แล้วก็เหมือนแกบอกว่า
เพราะก่อนหน้านี้แกไม่ยอมปรากฏตัวเลยคุณผู้ชมฮะเพราะดรสุเนี่ยคือจะถูกมองว่าด้วยความเคารพนะดรสุเนี่ยไปสนิทกับก๊อฟตอนบวชพระคนก็เลยคิดว่าเอ้ย
เป็น ชั้นเรียนเรียนร่วมกันครับ
ไปมี สัมพันธ์กันเนี่ยตอนบวชพระแล้วสึกมาแต่งงานหรือเปล่าแต่ปรากฏวันนี้กลายเป็นว่าไปเจอภรรยาของดรสุซึ่งภรรยาก็ต้อนรับเหรอไม่ได้แบบเอ้ยอย่าน้องอย่ามาคุยอย่าอะไรอย่างงี้
แต่ว่าอันอื่นใดเนี่ยผมไม่
คือตอนที่ไอ้ไปถึงเนี่ยไอ้ไปที่บ้านเนี่ยครับก็ต้องบอกว่า ตอนแรกดร.สุไม่อยู่ก็ออกไปทำงานปกติแล้วพอไอ้ไปถึงที่บ้านก็กดออดแล้วก็เรียกออกมาปรากฏว่าภรรยาแกก็เปิดหน้าต่างแล้วแกก็ออกมาแล้วก็ไอ้ว่าท่าทีแกดูดีใจที่ได้เจอเราแกบอกว่าไอ้ถามคำนึงว่าพี่ครับโทษทีพี่พร้อมให้สัมภาษณ์ไหมผมอยากจะสัมภาษณ์สามีพี่นิดนึงแกเลยบอกว่าพี่พร้อมเลยแล้วก็สามีก็พร้อมด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่อยากจะออกมาพูดเพราะไม่รู้ว่าสีกากอฟหรือตัวกอฟเนี่ยเขาจะพูดอะไรถึงสามีพี่เพราะว่าตอนแรกข้อมูลเก่าเนี่ยมันออกมาทำนองว่า
อืมอืม อืมอืม อืม
คบกันตอนศึกตอนเป็นพระแล้วไปศึกพระออกมาแต่งงานหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับแกก็เลยมีความกังวลว่าแกยืนยันว่ายังไงแกก็มั่นใจว่าแกแต่งหลังจากศึกแล้วแล้วก็คบหลังจากศึกแล้วแกก็เลยรอดูท่าทีก่อนวันนี้พอได้เจอปุ๊บแกก็เลยแบบเหมือนดีใจที่ได้เจอเราอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมแล้วตอนนั้นใครเป็นคนไปประสานดรสุมาให้คุยวันนี้ภรรยาหรือว่าใครไอซ์
ภรรยา
อ๋อเหรอ
ไอ้ไปถึงตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสองพอไปถึงปุ๊บเจอภรรยาแกแล้วแกบอกว่า
เออเออ
เนี่ยน้องไอซ์รอแป๊บนึงนะไม่เกิน4 โมงเย็นเนี่ยยังไงพี่เขาก็จะกลับมาแล้วเดี๋ยวแบบประสานให้เพื่อจะให้พูดคุยไอ้บอกมั่นใจนะพี่บอกโอเคงั้นผมขออนุญาตรออยู่แถวๆตรงนี้นะก็คือไอ้ก็อยู่แถวบ้านแกนั่นแหละ
อืม อืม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  อืม อืม
แล้วพอรอเสร็จปุ๊บก็4 โมงเป๊ะเลย ดร.สุก็มาภรรยาแกก็มาบอกไอ้ว่าโอเคพร้อมแล้วพอไปถึงปุ๊บแกก็ต้อนรับให้เข้าไปนั่งพูดคุยด้วยนะครับ
อืมและตอนที่ดรสุเล่าเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะที่มันน่าสนใจก็คือ อันนี้พี่ถามหน่อย ตัวแกเองเนี่ยตอนที่เลิกกับก๊อฟเนี่ย แกยังต้องไปไหว้เจ้าคุณก็คือเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรไหมหรือว่ายังไง
คือ แกบอกแบบนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คือตัวของแกเองอ่ะแกเคยไปไหว้แต่หลังจากที่สึกแล้วเนี่ย ไม่ได้กลับไปไหว้อีก แกไปไหว้ตอนช่วงที่เป็นพระ
แกไม่รู้มาก่อนใช่ไหมไอ้ว่าอันต้องถามว่าแกไม่รู้ใช่ไหมว่าเจ้าคณะพิจิตรเนี่ยรูปที่สึกเนี่ยคือสามีก๊อฟอีกเหมือนกัน
ใช้คำว่าตั้งแต่วันที่รู้จักก๊อฟตอนบวชเป็นพระหลังสึกออกมาแต่งงานจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ยถ้าไม่มีข่าว ไม่เคยรู้เลยว่าก๊อฟเนี่ยมีสัมพันธ์กับ
แป๊บแป๊บนะไอ้ถ้าไล่ไทม์ไลน์เนี่ยเจ้าคณะพิจิตรเนี่ยที่สึกออกไปชื่อเจ้าคุณอะไรนะเมย์
เจ้าคุณ
คุณวิรัต
เจ้า
เจ้าคุณวิรัต
เออเจ้าคุณรัฐ
เจ้าคุณวิรัตเนี่ยเอาจริงอะถ้าพูดกันตามตรงสนิทกับก๊อฟก่อนป่ะสนิทกับก๊อฟก่อนก่อนดรสุป่ะ
ใช่ ไทม์ไลน์คือก่อนเลย
เอา
ไทม์ไลน์ คือถ้าฟังก๊อฟเนี่ยก๊อฟบอกว่าคนนี้คือรูปแรก
ใช่
10 กว่าปี
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านนั่นคือสามีคนแรกคือเจ้าคุณวิรัตเจ้าคณะพิจิตรซึ่งสึกแล้ว และเดี๋ยวก่อนแล้วดรไม่ระแคะระคายเหรอไอ้ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยคนเราอยู่กันกลางคืนเนี่ยเมียเราเนี่ยซึ่งก็มีสามีอยู่อีกคนเนี่ยเอ้ามันไม่คุยกับ สามีเขาเหรอวะ ตอนกลางคืนคบหากันเนี่ยด็อกเตอร์ไม่เอะใจเลยเหรอเมียตัวเองเนี่ยมีอีกคนนึงอีก
คือ ไอ้ถามเขาประโยคนึงว่าพี่โทษทีเขาคบกันประมาณเกือบ2 ปีครับประมาณสักปี5
เออ
เดือนเขาบอกเอานี้ พี่โทษทีคบกันเนี่ยพี่นอนด้วยกันทุกวันใช่ไหมพี่อยู่ด้วยกันทุกวันใช่ไหมเขาบอกใช่จะมีแยกกันอยู่ก็แค่ช่วงที่พี่เขาไปสัมมนาบ้างไปทำงานค้างต่างจังหวัดซึ่งน้อยมาก
สัมมนากี่วันสัมมนากี่วัน
แบบคืน2 คืนเท่านั้น
เออ
ไม่ได้แบบไปนานครับไม่ได้แบบว่าไปแบบลายาวเป็นอาทิตย์ซึ่งแกบอกว่าคบกันในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณปีกว่าๆเนี่ยก็คืออยู่ด้วยกันแทบทุกวันไอ้ถามว่าโทษทีพี่ภรรยาพี่ใช้แชทอะไรผิดปกติไหมคุยโทรศัพท์เวลากลางคืนไหม
เออ อืมอืม
ดูอะไรที่มันมีพิรุธไหมเขาใช้คำว่ามันไม่มีพิรุธอะไรเลยที่จะทำให้รู้สึกว่าเขานอกใจเรา
มันเป็นไปได้ยังไงวะนะ
อืม
คือมันมากเพราะว่าคุณผู้ชมลองนึกนะถ้าคนเรามีสามีอีกหนึ่งคนแล้วสามีให้รถมาด้วยถูกไหมไอ้ก็คือเบนซ์คันหนึ่งสามีคนที่หนึ่งเนี่ยนะซึ่งเป็นเจ้าคณะพิจิตรเนี่ยนะซึ่งท่านสึกแล้วเนี่ยนะ ให้รถมาด้วยเพราะเบนซ์เนี่ยตอนที่ด็อกเตอร์สุใช่ไหม ตอนที่มาคบกับน้องก๊อฟเนี่ยก็คือเขารู้ว่ามีเบนซ์อยู่แล้วใช่ไหม มันใช่เบนซ์คันเดียวกันมันเบนซ์คันเดียวกับที่เจ้าคณะให้เปล่าวะ
แล้วขับเป็น ถ้าฟังไทม์ไลน์ใช่ครับต้องเป็นสิ่งเดียวกันเพราะว่าอย่างนี้ถ้าฟังตั้งแต่แรกนะเหมือนก๊อฟเขาบอกว่าเขาคบกับ
อ้าว
เจ้าคณะพิจิตร
อืม
เสร็จสรรพปุ๊บช่วงหนึ่งที่เจ้าคณะพิจิตรเริ่มถูกตรวจสอบอ่ะที่เขาต้องตัดสินใจจากพิจิตรมาอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขามาอยู่กับ ดร.สุ
อ๋อ
อ๋อ
พอดี ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ แต่มันก็จะมีที่เจ้าคณะพิจิตรก็ต้องมากรุงเทพดิ เอ้า
ใช่ครับ
แล้วมันสับรางยังไงอะ
นั่นสินั่นแหละที่แต่เขาบอกว่าช่วงเวลาที่คบกันอ่ะไอ้ก็เขามีบอกว่าก็มีมา
โอ้ เก่งเลย อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้แป๊บนึง ไอ้เจ้าคณะรูปนี้ป่ะอินคาเนี่ยใช่ป่ะหรือไม่ใช่ป่ะ
อีกอาจจะเป็น
เริ่ม อีกคนนึงเหรออ๋อ
อันนั้นพิษณุโลก
เนี่ยป่ะงงแล้ว มันอินกันหลายที่เหลือเกินเนี่ยงงไปหมดแล้วตอนนี้ใครอินคาใครเอาดออะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะ เออมีเอาดออีกใช่ไหมโอ้ตายเอางี้เดี๋ยวกลับมาก่อนแล้วแสดงก็ตอนมาอยู่เขาอยู่ที่กรุงเทพว่าอยู่ที่ไหนนะกับดรสุอยู่คอนโด
อยู่คอนโดครับ
เดี๋ยวก่อนนะแต่ก๊อฟไม่มีบ้านไม่ใช่เหรอไอ้
เขาเคยเช่าบ้านเขาเคยเช่าบ้านที่เป็นทาวน์โฮมอยู่หลังนึงที่บอกว่าติดรูปภาพพระเอาไว้อะ
เออ อืม
หลังนั้นก็แต่ว่าตัวของดร.สุบอกว่าเขาไม่เคยไปตอนที่คบกันอยู่เนี่ยอยู่แค่เฉพาะที่คอนโดเท่านั้นซึ่งคอนโดเนี้ยเป็นคอนโดที่ก๊อฟมีอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อก๊อฟซื้อมาหรือว่า อะไรยังไง
คอนโดนี่อยู่แถวไหนวะไอ้
ก็เขาบอกอยู่ในพื้นที่ของจริงๆบอกอยู่ในนนทบุรีครับ
บ้านเขาก็อยู่นนท์ถูกปะบ้านที่เช่าอ่ะ
ที่ที่เขาเช่าพื้นที่ที่เขาอยู่ปัจจุบันที่เช่าหลังก่อนหน้านี้แล้วก็เช่าหลังละ 50,000 เนี่ยก็นนทบุรีหมดเลย
คือตอนนี้เรากำลังสงสัยว่าถ้าวางไทม์ไลน์เราก็ไม่รู้รายละเอียดไทม์ไลน์นะว่ามันเป็นการสับหลีกไหมว่าถ้าเขาอยู่กับดรสุคือคอนโดแล้วก็มาเช่าบ้านที่ไหนอีกไหมแถวๆนั้น ไม่รู้ว่าเขาจะคือคนเราคุณผู้ชมต้องรู้ใช่ไหมเวลาเราจะสับหลีกอะสมมติเราเจ้าชู้อะ อยู่กับคนนี้ที่คอนโดมันก็ต้องหาใกล้ๆเพราะถ้าสมมติคนนี้เริ่มเอะใจจะได้ move กลับมาหาคนนี้ได้คำถามก็คือว่า ระหว่างที่กำลังได้ดรสุเป็นสามีแล้วตามไทม์ไลน์คือเจ้าคุณก็อาจจะเป็นสามีด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะประเด็นคือมันสับรางยังไงอะแล้วดรสุไม่เอะใจเรื่องคุยโทรศัพท์มั้งเหรอไอซ์มีไหมเพราะโทษทีนะเดี๋ยวบอกไอซ์นิดนึงคุณผู้ชมถ้าใครจำได้ทั้งแอปแดงเลยนะคือก่อนหน้านี้ สามีที่เป็นฝ่ายการเมืองจำได้ใช่ไหมที่เป็นอบตเนี่ยเอะใจคือการใช้โทรศัพท์คุยว่าพ่อพ่อพ่อผมก็เลยต้องถามไอซ์เพราะไอซ์ไปเจอดรสุแล้วมันเป็นช่วงเวลาคบซ้อนกับเจ้าคุณด้วยเนี่ยนะฮะ เขาไม่เอะใจโทรศัพท์บ้างเหรอ
ก็ใช้คำว่าโทรศัพท์ไม่เคยคุยอะไรเวลากลางคืนหรือเขาบอกว่าไม่เคยคุยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเป็นพิรุธว่าเขาจะมีคนอื่น
เอ้า โหแล้วมันสับเหลื่อมยังไงวะเนี่ย
ไอ้ตั้งข้อสังเกตเองนะดร.สุกลางวันเนี่ยแกไปทำงาน
อืม อ๋อ
แล้วตัวของก๊อฟอ่ะ เขาก็อ้างว่าเขาไปทำงานเหมือนกันซึ่งเขาบอกว่าไปขายของอยู่ห้างแห่งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเขาบอกปัญหาที่เลิกกันเนี่ยเพราะสองคนมีปัญหาแค่เรื่องเดียวคือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบางครั้งกลับบ้านผิดเวลา
ไม่ไอซ์แต่ถ้าเราคิดมุมกลับถ้าผู้หญิงก็อ้างว่าไปทำงานขายเซรามิกใช่ป่ะไอซ์ขายเซรามิก ผู้ชายถ้ามาจากพิจิตรอ่ะ จะมาเทศให้น้องฟังเนี่ย มันจะมาปุ๊บแล้วกลับเย็นเลยเหรอ หรือไม่คิดจะอ๋อค้างอาจจะลำบากเพราะฉะนั้นถ้ามาเช้าแล้วกลับเย็น อ๋อ พอผู้หญิงก็ออกบ้านไปขายเซรามิก
อ่า
เออ
อืม
อะไรนี่ก็
ไม่กำลังคิดว่าหรือว่าช่วงนั้นอาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่าเป็นเรื่องเป็นช่วงที่เจ้าคุณวิรัตถูกตรวจสอบก็เลยอาจจะต้องห่างๆกันหรือเปล่า
นั่ง แป๊บหนึ่งนะเขาคบพศเลยนะกับดรสุอะ
57 ถึง 59
57ช่วงปลายปีครับ
เจ้าคุณโดนสอบเหรอเจ้าคุณโดนสอบ60 60
วัดบางคลานมีตั้งแต่กี่
บางคารโดนสอบเมื่อไหร่วะ
ถ้าฟังจากก๊อฟอะฟังจากก๊อฟวันนี้ก๊อฟเขาก็พูดเลยแหละว่าชัดเจนว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เขาเหมือน เริ่มห่างจาก ต้องห่างกันก่อนอะเพราะว่าถูกตรวจสอบเรื่องที่
ไม่เพราะว่าอดีตผอพศที่โอนเงินให้ปี59ไม่ใช่หรอ
พิจิตร
อ๋อ
แสดงว่าต้องมีข่าวตั้งแต่ก่อนนั้นก่อนที่จะโอนเงินให้อ่ะใช่
ใช่
อ๋อ
ไหม
เพราะว่าอดีตผอ.ที่เสียรู้ก๊อฟแล้วบอกเสียไป 400,000 แล้วนึกว่าก๊อฟจะแฉเจ้าคณะแต่ก๊อฟไม่แฉแต่เอาเงินไปแล้วผอ.โอนไปปีพศอะไรนะ
โอน400,000 ใช่ ใช่ 59
เขาคบกับดร.สุพศอะไรนะ
57 59
57ครับ
ถึง59
ถึง59
ก็แสดงว่าต้องมีข่าวก่อนนั้นก่อนที่ผอจะรู้แล้วมาให้ก๊อฟเป็นพยาน
ผอ.เริ่มสอบละเอียดคือ59 57ถึง59น้องอยู่กับดร.สุ
ใช่ ใช่
แสดงว่าน่าจะเป็น58 59อาจจะแบบ เป็นช่วงซ้อนกันหรือไม่ อ๋อกำลังเปิดมือถือทำไมคำนวณเวลาเลยเหรอ
กำลังดูว่าเอ๊ะใช่ไหมช่วงไหนอะไรยังไงแชทที่ว่าอะไร
คือที่มันน่าสนใจก็คือถ้าเขาสนิทกับเจ้าคณะ และเจ้าคณะมาหาเขายังไงโดยที่อีกคนก็คือดร.สุไม่รู้ และดร.สุมารู้วันนี้พร้อมกันเลยเหรอไอว่าเพื่อนเขาอีกคนนึงกับเจ้าคณะก็คือคนสนิทน้องก๊อฟ
ใช่ครับคือเขาก็เพิ่งมารู้เลยว่า
โอ้โห
สองคนนั้นน่ะคือเป็นเพื่อนที่เรียนร่วมชั้นเดียวกันก็คือเจ้าคณะพิษณุโลกกับเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเพิ่งมารู้หลังจากที่เป็นข่าวและมีชื่อปรากฏออกมา
โอ้โห
คบกัน จนเลิกกันที่บอกว่าเขาคบกันแล้วเลิกกันมาเกือบ10 ปีแล้วอะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาเลยแล้วไม่เคยระแคะระคายด้วย
คือไม่แน่ใจเนี่ยพอเราออกอากาศอะเจ้าคณะพิจิตรก็ดีเจ้าคณะพิษณุโลกก็เพิ่งรู้เหมือนกันหรือเปล่า
อืม ค่ะ ใช่
ไม่แน่ใจ กลายว่าผู้ชาย3คนอาจจะมาโป๊ะวันเดียวกันคือตอนเป็นข่าว
คิดว่าแบบ
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะเพราะว่าอดีตผอ.รักดีบอกว่าเรื่องนี้ย้อนไปปี59ตอนนั้นมีเรื่องร้องเรียนเจ้าคณะพิจิตรค้างอยู่แสดงว่าต้องมีการร้องมาก่อนหน้านั้น แล้วก็มีประเด็นมาก่อนหน้านั้นแล้ว
พอเขาเลิกกับดร.สุคือ59 ผอ.เริ่มมาร้องเรียนคือ59แสดงว่าถ้าก่อน59เนี่ยแสดงว่าผอ.เริ่มระแคะระคายแล้ว
ใช่ ใช่แสดงว่าเรื่องนี้มีก่อน 59
อาจจะเป็นช่วงที่ทำให้น้องก๊อฟเริ่มห่างจากเจ้าคณะ แต่ในช่วงรอยต่อที่ห่างกันน้องก๊อฟก็มาอยู่กับดร.สุ อ๋อ
เอ๊ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยตอนนี้คือตัวด็อกเตอร์เองเนี่ยพอเขารู้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยคือที่เขากลัวที่สุดคืออะไรก๊อฟเห็นบอกกลัวเรื่องเส้นเงินทำไมอ่ะ
ก็ถามเขาเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องมีการตรวจสอบเส้นเงินทั้งหมดใช่ไหมครับตอนนี้ตัวแกเองก็บอกว่า
มันกระตุกป่ะ YouTube อ่ะ
ตอนคืนเหรอจำ
เอาเหรอเอาต่อไอ
ไม่ได้ว่ามันเป๊ะๆไม่ได้นะ
ตัวดร.สุก็บอกว่าเส้นเงินของเขาเองเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าคือตอนนี้ตำรวจยังไม่เรียกตำรวจยังไม่ได้ติดต่อมาถ้ามันจะมีเส้นเงินไปเกี่ยวพันอะไรกับก๊อฟเนี่ยเขาบอกมันก็จะมีแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของการส่งเสียค่าเทอมให้กับลูกเท่านั้น
ก็คือลูกเขาถูกป่ะ
เพราะแต่ว่าปกติ เขาลูกเขากับ
แล้วลูกเขาตอนนี้อยู่ไหนอะดร.สุลูกอยู่ไหนอะ
ลูกอยู่กับคุณยาย
อ๋อเหรอ
กับแม่ของใช่
แป๊บนึงนะแล้วตอนดร.สุมีลูกกับก๊อฟก๊อฟเลี้ยงดูลูกป่ะ
ก็ลูกจะอยู่กับยายตลอดแล้วก็
ยายไหนอะยายก็คือแม่ก๊อฟ
แม่ก็ ที่ใช่อยู่
อ๋อแล้วดร.สุส่งเสียป่ะ
ก็จะเรียนที่ ส่งแกแบ่งกันแบบนี้ก็บอกว่าเรื่องค่าเทอมเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนเนี่ยพ่อก็คือดร.สุดูแลส่วนแม่ก็คือจะดูแลเรื่องค่ากินอยู่ค่าอะไรใช้จ่ายปกติชีวิตประจำวันนั่นคือแกบอกแบ่งกันแล้วตกลงกันหลังจากเลิกกัน
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้เอ๊ะวันนี้ใครไปตามเรื่องพระม่านชมพูนะ แนน
แนนสิริตรีค่ะ
<laughs> พระม่านชมพูเดี๋ยวรอก่อนเนาะพรุ่งนี้ ขอบใจไอ้เอาเท่านี้ก่อน โอเคโอเคหวัดดีหวัดดีหวัดดีโอเคมีอะไรอีกไหม กลับบ้านดีกว่าพอละ วันนี้เอาเท่านี้เนาะไลฟ์กี่นาทีแล้วเนี่ย40พอแล้วคุณผู้ชมฮะเอา40นาทีเอาแบบพอหอมปากหอมคอพรุ่งนี้ พระม่านชมพูไม่ติดเหรอ
ไม่รับเลยแล้วก็
กดแล้วเป็นไง
ตัดสายทิ้ง
แล้วถ้ากดตอนเนี้ยไหนกดที่เปิด
ไม่
speakerphone ดิ
ครับ
อันนี้ไม่ได้บอกก่อนนะจะได้รู้ไงเดี๋ยวถ้าเกิดท่านรับผมจะขอคุยเลยแต่ถ้าไม่รับเดี๋ยวเรานอนพร้อมกันเลยคืนนี้เรานอนพร้อมกันเลยคืนนี้เปิด speakerphone ดิ
คือมีบางช่วงติดยาวครับแต่ว่าเหมือนปลาย
บล็อกแล้วสัญญาณคือบล็อกเอาเบอร์ใหม่ เอาเบอร์ใหม่ เอาเบอร์ใครแต่ไม่ใช่เบอร์พี่นะเอาเบอร์ใครก็ได้ เอาเบอร์ลองโทรหาท่านหน่อยติดไหม ก่อนนอนไม่ใช่หรอกคืออย่างนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมท่านด้วยแหละ ติดไหมถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไร คือณขนาดเนี้ยเดี๋ยวคงจะต้องอธิบายความเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเปิดให้ดูนะว่าช่อง8ไปเห็นอะไรมา วันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บเอาไว้ก่อน ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรติดไหม เนี่ย น่าจะบล็อกทุกเบอร์เลยมั้งสงสัย
มันเจอเรื่องตั้งแต่เลย
ปิดเครื่อง
ปิดเครื่อง อันนี้ปิดเครื่องไปเลยครับไม่ตัด
ปิดเครื่องแล้วครับ ไม่เป็นไรก็ท่านไม่ได้ผิดอะไรอะเนาะ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นท่านขอบคุณนะครับเอาเท่านี้เนาะวันนี้ไลฟ์เท่านี้พอแล้วเนาะเอาแบบพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราเจอกันตอนตี 3นะเดี๋ยวถ้าไม่หลับเราเจอกันตี 3เดี๋ยววันไหนแบบเขาเรียกอะไรวันนี้หลวงพี่อะไรนะหลวงพี่หมีหงุดหงิดอะ ที่หลวงพี่ส่งภาพสิ
เจ้าคุณประสิทธิ์
เจ้าคุณประสิทธิ์หมีหงุดหงิดเนี่ยนะฮะ
มีเหงามีเหงา
เอาเหรอ
มีเหงา
เอาแล้วมีเหงา
มีเหงา
<laughs> โทษทีมีเหงา ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวส่งน้องเมย์กลับบ้านนอนแล้วเดี๋ยวรบกวนเขาขอบคุณนะครับทั้ง 20,000 กว่าท่านก่อนหน้านี้ด้วย ปิดเลย